ไม่ขมปากด้วยไม่แสบตานะคะ
ชอบเวลาทาครีมตอนกลางคืนรู้สึกว่ามันเป็นอย่างหนึ่งที่ช่วยให้ผ่อนคลายก่อนนอน
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับ MonaMaison อีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาเจอกันตอนท้ายวันเลยนะคะ หน้าอาจจะแหกเล็กน้อยนะคะ ก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวจะลบเครื่องสำอางแล้วก็ขับรถไปยิมนะคะ ยิมจริงๆก็อยู่ไม่ไกลบ้านเรามากนะคะ พยายามเลือกยิมที่แบบว่าอยู่ใกล้เพราะว่าจะได้ไปได้บ่อยๆ แล้วก็รู้สึกไม่ขี้เกียจเวลาจะต้องแบบฝ่ารถติดไปนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดู Night routine ของเรานะคะ ว่าช่วงเย็นหลังเลิกงานนะคะ จนไปถึงก่อนนอนเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะคะ ก็จริงๆ Night routine อ่ะเราอยากจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเย็นเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากใน Night routine ของเรา เพราะว่ามันทำให้เราเหมือนได้ออกแรงแล้วก็หลับสบายขึ้นนะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองนอนยากหรือว่ามีปัญหาในการนอนนะลองออกกำลังกายอาจจะเริ่มจากเบาๆก่อนก็ได้นะคะ ในช่วงเย็นอะไรเงี้ยเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเหมือนแบบได้ออกแรงแล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ อาจจะทำให้หลับได้ดีขึ้นก็เดี๋ยวนะคะ ใกล้เวลาคลาสแล้วนะคะ อาจจะต้องรีบเปลี่ยนชุดแล้วก็รีบไปแล้วค่ะ เจอกันที่ยิมเลย ทุกคนถึง CrossFit Class แล้ว รีบลงดีกว่าสายแล้ว
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่ยิมนะคะ เป็น Open Air แบบนี้เลยไม่เปิดแอร์นะคะ แล้วก็บนบอร์ดเขาก็จะเขียนไว้เลยว่าวันนี้ Workout of the Day คืออะไรนะคะ ช่วงแรกก็จะเป็นช่วง Warm Up แล้วก็ Strength Training นะคะ ส่วนช่วงหลังก็จะเป็น Workout of the Day ค่ะ CrossFit เป็นการออกกำลังกายที่รวมการออกกำลังกาย สามถึงสี่ รูปแบบเข้าไว้ด้วยกันเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งเหตุผลเลยที่เราเลือกการออกกำลังกายแบบนี้ เพราะได้ทั้งคาร์ดิโอ ยกน้ำหนัก ยิมนาสติก แล้วก็ core training ด้วยนะคะ ในกีฬาเดียวเลย ถ้าเป็นการออกกำลังกายด้วย weight training นะคะ ก็อาจจะได้แค่ความแข็งแรงของร่างกาย แต่ CrossFit เนี่ยรวมศาสตร์การออกกำลังกายอื่นๆด้วย ทำให้ร่างกายมีความยืดหยุ่นมากกว่าการออกกำลังกายแค่ประเภทเดียวนะ แล้วมันก็ยังเป็นการออกกำลังกายที่ไม่จำเจด้วย เพราะว่า workout of the day ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกวันค่ะ
กลับมาบ้านแล้วนะคะ ก็ เหนื่อยมากวันนี้นะคะ แบบว่าเล่นหนักมาก CrossFit อะ Workout of the Day เรากำหนดเองไม่ได้นะ จะเป็นทางยิมกำหนดแล้วก็จะเล่นเหมือนกันทุกคนนะคะ ก็ฉะนั้นวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง workout ที่แบบแหกมากจริงๆเหงื่อออกเยอะมาก แล้วก็เราก็เลยเปลี่ยนเสื้อมานะคะ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนมีปัญหาแบบเป็นผดเป็นสิวที่หลัง เพราะว่าออกกำลังกายเยอะแล้วแบบยืนเมาส์กับเพื่อนหลังคลาส มันก็เลยจะแบบเออทิ้งรอยไว้เหมือนกันนะคะ ก็แอบไม่มั่นใจช่วงนี้ก็เลยจะรักษาความสะอาดเป็นพิเศษ คือพอออกกำลังกายเสร็จปุ๊บก็จะเปลี่ยนเสื้อเลยเพื่อมันจะได้แบบไม่อับไม่ชื้นไม่หมักหมมตรงหลังนะ ก็หวังว่าแบบรอยสิวจะดีขึ้นแล้วเดี๋ยวน่าจะมีไปเข้าคลินิกด้วย ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวกินมื้อเย็นนะคะ ก็จะเป็นมื้อที่เน้นโปรตีน กิน carb ไม่เยอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีกินไฟเบอร์ด้วย มื้อเย็นนะคะทุกคน ก็จะเป็นมื้อง่ายๆเลยนะคะ โดยมื้อนี้เราจะเน้นโปรตีน อันนี้จะเป็น Korean barbecue นะคะ เป็นหมูทั้งนั้นเลยที่เราไปกินเหลือจากเซมาอึนมาที่เซ็นทรัลนะคะ ใครที่ไม่เคยกินนะอร่อยมากเลย ก็จริงๆอันนี้มันก็ติดมันแหละ แต่เราไม่ได้ซีเรียสนะคะ มันก็โปรตีนเยอะอยู่ แล้วก็มีไขมันนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวกล้องนะคะ ตามสูตรก็คือเป็น carb ที่ไม่ขัดขาวไม่ขัดสีนะคะ ก็น่าจะกินประมาณนี้เลย ผักไม่มีติดบ้านนะคะ เดี๋ยวจะกินเป็นตัวไฟเบอร์เสริมเพื่อแบบได้กากใย
ร้อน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 
หลังดินเนอร์นะคะก็ชง vidafibermix นะคะ เป็นไฟเบอร์ที่ลองกินอยู่นะ ช่วงนี้ก็เป็นแบบรสเลมอนนะคะ ทานง่ายมากๆเลย ใครเห็นสีเขียวๆแบบนี้แล้วกลัวนะ จะบอกว่าไม่ต้องกลัวเลย มันเป็นรสชาติเลมอนหอมมากๆนะคะ กินง่าย อย่าคาดหวังให้มันรสชาติเหมือนน้ำหวานตามคาเฟ่นะ มันก็จะมีความแบบกลิ่น healthy อยู่นิดนึง เพราะว่าในเนี้ยคือนอกจากจะมีไฟเบอร์ มีพรีไบโอติกที่แบบนำเข้าจากญี่ปุ่นนะ เขาก็ยังมีพวกแบบผงผักแบบหลายชนิดมากด้วยนะคะ ขอย้ำนะว่าอันเนี้ยไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะทุกคน อันเนี้ยมันจะเป็นตัวไฟเบอร์ที่มันจะพองตัวเวลาโดนน้ำ ฉะนั้นเวลากินอ่ะ ให้ผสมน้ำแล้วก็กินน้ำตามเข้าไปเยอะๆนะคะ ใครที่กินช่วงเช้าก็สามารถจิบน้ำระหว่างวันได้เรื่อยๆเลยนะ ก็สำหรับใครที่ลองทานแล้วก็อยากจะควบคุมน้ำหนักนะ ก็แนะนำให้กินอาหารแบบ healthy แล้วก็ออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วยนะ อย่าหวังพึ่งน้องอย่างเดียว ก็สำหรับใครที่อยากลองนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงควบคุมน้ำหนัก แล้วก็แนะนำให้กินแบบ healthy แล้วก็ออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วยค่ะ ส่วนช่องทางการซื้อนะคะ ก็ง่ายมากๆ มีทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะคะ Boots Watsons เซเว่นอีเลฟเว่นมีคืออันเนี้ยเดี๋ยวเอาให้ดูคือเขามีสองไซส์นะคะ ใครที่อยากลองไซส์เล็กก่อน อันนี้จะมีสี่ซองด้วยกันนะคะ ก็สามารถซื้อได้ตาม เซเว่นอีเลฟเว่น เลย ส่วนกล่องใหญ่ก็ตาม Boots Watsons ก็มีนะคะ ยังไงเดี๋ยวจะแปะข้อมูลเพิ่มเติมไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะคะ
ก่อนจะไปขั้นตอนใดๆทั้งหลายนะคะ จะขอพูดถึงตัวแบบที่เราใช้ล้างหน้าก่อนนะคะ step แรกเราจะเช็ดพวกแบบ eye makeup lip makeup ด้วยตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้ได้มาจาก Olive Young ที่เกาหลี มันก็จะเป็นแนวแนว L'Oreal Maybelline พวกที่เป็น oil กับน้ำแบบเขย่าเขย่าแล้วก็เช็ดตานะคะ ตัวนี้เช็ดออกง่ายมาก คือไม่ต้องถูเยอะนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันไม่ขมปากด้วย ไม่แสบตานะคะ ก็ชอบใช้ตลอด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นไซส์ค่อนข้างใหญ่เลย ก็ ตัวที่เราใช้เวลาเราแต่งหน้านะคะ ประจำวันเราก็จะใช้ตัว Fine Gentle Synthetic Cleansing Oil ตัวนี้เลย ซึ่งแบบใช้จะหมดแล้วดูดิ เหลือแค่นี้เองนะคะ ก็พยายามใช้ให้หมดแหละ จะได้ขึ้นขวดใหม่นะคะ ใช้ดีนะตัวนี้สำหรับคนที่ผิวมันก็โอเคเลย ใช้แล้วไม่อุดตัน แล้วก็มาถึงตัวแบบบิ๊กเบิ้มนะ ตัวนี้เพิ่งซื้อมาเลย ปกติต้องใช้แบรนด์เวชสำอางตลอดเลย เพราะว่าเราเป็นคนที่ผิวค่อนข้าง sensitive นะ แบบว่าเจอน้ำหอมเจออะไรหน่อยก็จะแบบค่อนข้างแบบแดงแล้วก็แพ้นะ ก็อันนี้เพิ่งซื้อมานะคะ เป็นของ Cetaphil ก็ดีมากอ่อนโยน คล้ายๆตัว CeraVe ตัวเก่าที่เคยใช้นะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยคือไซส์บิ๊กเบิ้มมาก เป็นไซส์แบบเนี่ยดูดิใหญ่มากเลยเมื่อเทียบกับ สิ่งอื่นๆ คือไซส์ใหญ่กว่าสบู่บางยี่ห้ออีกอะหนึ่งลิตรนะคะ ไซส์นี้ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เจอกันหน้าสดอีกแล้ว ช่วงนี้หน้าสดออกกล้องบ่อยมากเลย เดี๋ยวตอนนี้เราจะเริ่ม skincare routine กันแล้วนะคะ ก็วันนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยตัวนี้เลย คือช่วงหลังๆมีการแชร์พวกสกินแคร์ใน ไอ จี บ่อยนะคะ หลายคนอาจจะแบบเคยเห็นเห็นมาบ้างแล้ว ตอนนี้ใช้ตัว Up If Heart Leaf Spot Pad อยู่นะคะ ตัวนี้จะเป็น toner pad ที่มาแบบนี้เลยก็คือเขาจะมาเป็นแผ่นสำลีที่เป็นแบบชุบโทนเนอร์มาอยู่แล้วนะในนี้ มันจะมีสองด้านด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นด้านขรุขระเออเป็นเหมือนผ้าก๊อซอะแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นเรียบนะคะ เราก็จะใช้ตัวที่เป็นหน้าขรุขระเนี่ยเพื่อผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกก่อนนะ เป็นการ exfoliate แบบว่าผลัดเซลล์ผิว อันนี้ไปดูรีวิวของเกาหลีมาเขาก็จะทำเป็นแบบ stroke เล็กๆนะ ตรง area ที่เรามีพวกรูขุมขนที่ค่อนข้างใหญ่ หรือว่ามีแบบ blackheads ของเราก็จะเป็นบริเวณจมูกกับ T-zone นะคะ ที่เราจะ exfoliate เป็นพิเศษ แต่ว่าทำก็เบามือนิดนึงนะ อย่าถูแรง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบริ้วรอย แล้วก็ระคายเคืองเอานะคะ แล้วก็ลูบลูบไปทั่วๆนะคะ ตัวนี้มันก็ดีนะใช้แล้วก็ไม่ได้ระคายเคืองอะไร มันก็ดูเป็นแบบอ่อนโยนดีนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่น ใช้ง่ายๆ สบายๆ ใช้ได้ทุกวัน ฝั่งที่เรียบนะคะ เราก็จะเอาเหมือนแบบตบๆ ให้ตัวโทนเนอร์เข้าอีกทีหนึ่ง คือหลายๆ คนที่ไม่ได้ใช้โทนเนอร์หรือแบบสงสัยว่าแบบโทนเนอร์มีไว้เพื่ออะไรอะ่ะ คือเราเคยอ่านมาว่าโทนเนอร์มันจะใช้สำหรับเป็นการ prepare ให้ผิวเราอะรับแบบตัว moisturizer หรือเซรั่มที่เราจะทาต่อๆไปนะคะ เป็นอีก step หนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออหน้าเราสะอาดแล้วก็พร้อมรับสารบำรุงต่างๆ ระหว่าง step นะคะ เราก็จะพยายามตบให้แบบทุกอย่างซึมก่อนที่จะลง step ถัดไป เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะลองตัว eye mask ที่ซื้อมาจากเกาหลีนะ ฉะนั้นก็บนหน้าไม่ได้อยากจะทาอะไรเยอะ เดี๋ยวมันจะไปตีกันนะคะ เดี๋ยวจะตามด้วยตัวนี้ R Vegan Heart Leaf Cica Serum นะคะ เคยเห็นแล้วใน Morning Routine มันเป็นตัวที่เบาแล้วก็ใช้ได้ตลอดเลย ก็จะทาแบบเบาๆ สบายผิวมาก คือแบบเพราะเราเป็นคนผิวมันเราเราจะชอบทาอะไรที่เป็นแบบน้ำๆที่สามารถตบให้มันค่อยๆซึมได้ เพราะว่าถ้าเป็นครีมมันจะค่อนข้างเหนียวนะ เราจะใช้เป็น last step เพื่อซีลทุกอย่างเอาไว้ ก่อนทา step สุดท้ายเดี๋ยวจะลงลิปบาล์มนะคะ อันนี้เป็นของ Glossier เป็น rosebalm dot com นะคะ โบกไปเลยนะนะ เดี๋ยว step สุดท้ายนะคะ จะใช้เป็น Eucerin Spotless Brightening Serum นะ เนื้อจะเป็นประมาณนี้ เป็นเนื้อครีมแต่แบบบางเบาไม่หนักมาก ก็จะ ชอบเวลาทาครีมตอนกลางคืนรู้สึกว่ามันเป็นอย่างหนึ่งที่ช่วยให้ผ่อนคลายก่อนนอน เพราะว่าแบบทั้งวันเราจ้องจอมา แล้วก็แบบอยู่กับแบบมลภาวะอยู่กับแบบข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ พอเราได้มาแบบใช้เวลา ทาสกินแคร์มันแบบ ได้อยู่กับตัวเอง แล้วมันก็แบบได้กลิ่นละมุนละมุนหอมๆ รู้สึกว่า enjoy เป็นอะไรที่เรา enjoy ในการทำมากเลย อย่าลืมทาที่คอด้วยนะคะ เพราะว่าคอก็ห้ามแก่ ใครที่ชอบลืมทาสกินแคร์ที่คอนะไม่ได้นะ เพราะว่าคอมันก็จะเหี่ยวได้เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปหยิบมาสดีกว่า คือช่วงนี้อินกับการกลับมามาสหน้า เพราะว่าไปทริปเชียงใหม่กับคุณอุ้มบุญมานะคะ แล้วคุณอุ้มบุญชีแบบว่ามาสหน้าทุกวันขยันเวอร์นะ แล้วก็เขาบอกว่าการมาสหน้าเหมือนเปลี่ยนชีวิตผิวเขาไปเลยอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบเฮ้ยมี motivation ในการกลับมามาสหน้าบ้างนะ เพราะว่าถ้าเกิด follow กันมาอยู่แล้วก็รู้ว่าเราเพิ่งไปเกาหลีมาเมื่อเดือนก่อนนู้นนะคะ แล้วก็ซื้อแบบสกินแคร์แล้วก็ซื้อมาสเกาหลีมาเยอะมาก ฉะนั้นเราจะมีสกินแคร์มีมาสหน้าที่แบบตุนไว้เยอะมากๆ แต่ไม่ได้หยิบมาใช้เลยสักอันตั้งแต่กลับมานะคะ ก็เลยช่วงนี้กลับมามาสหน้าเกือบทุกคืนเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพักตัวที่เป็นมาสหน้านะ จะลองใช้มาสตาดูนะคะ จริงๆ รู้สึกว่าการมาสหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ self care อย่างหนึ่งที่แบบดีมากเลย มันจะช่วยให้ผิวเราแบบดีชุ่มชื้น แล้วก็ช่วงที่เรามาสบ่อยๆเรารู้สึกว่าผิวมันน้อยลง อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือดื่มน้ำเยอะๆระหว่างวันนะ ก็เป็นการเติม hydration ให้ผิวแล้วก็ร่างกายโดยรวมได้ดีเหมือนกันค่ะ ดูสิ <laughs> เออมันเยอะไปหมดเลย ใช้อันไหนดีล่ะเนี่ย วันนี้เราจะใช้อันนี้กันนะคะ เป็นตัว Mediheal Essence Gel Eye Fill Patch นะดิง ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยว step สุดท้ายของสกินแคร์นะคะ เดี๋ยวจะทายาปลูกคิ้วที่ได้มาจากคลินิกนะคะ อันนี้ก็ไม่กล้าแนะนำเหมือนกันนะ เพราะว่าเรายังทาไม่ครบเวลาที่คุณหมอแนะนำเราก็เลยยังไม่รู้ว่ามันจะขึ้นจริงไหมนะ แต่ตอนนี้ก็ทาอยู่นะคะ คุณหมอบอกว่า สี่ เดือน ถ้าทาเช้าเย็น สี่ เดือนจะเริ่มเห็นผลนะคะ แต่ตอนนี้ทายังไม่ถึงเดือนด้วย แล้วก็ไม่ได้มีความสม่ำเสมอในการทาเท่าไหร่ ก็เลยจะแบบลำบากใจในการแนะนำนิดนึงนะคะ เดี๋ยวถ้าแบบเออทาไปสักพักหนึ่งแล้วเห็นผลนะเดี๋ยวจะมาแนะนำนะสำหรับสาวคิ้วน้อยคนอื่นๆนะคะ เพื่อจะได้แบบว่า เออ คิ้วขึ้นไปด้วยกันอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปอ่านหนังสือแล้วก็ทิ้งมาสไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที Hey Siri, set an alarm for twenty minutes.
I set your alarm for twenty to eleven.